ปี 1940 สงครามโลกครั้งที่ 2 กำลังระอุ กองทัพนาซีเยอรมันรุกรานยึดฝรั่งเศส อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ผู้นำสูงสุด ไปเดินเล่นชมหอไอเฟลอย่างอหังการ อังกฤษเพิ่งสร้างปาฏิหาริย์ย้ายกองทัพที่ย่อยยับกับแผ่นดินเกิดอย่างน่าอดสู ช่วงเวลานั้นสหรัฐอเมริกายังไม่เข้าร่วมสงคราม กองทัพนาซีเยอรมันเกณฑ์ทหารไปรบในหลายพื้นที่ ผู้ชายหายไปจากเมือง ผู้หญิงต้องพักอุดมการณ์นาซีที่ปลูกฝังให้พวกเธอนั้นเป็นแม่บ้านกับมารดาไว้ก่อน แล้วมาเป็นกรรมกรในโรงงานเพื่อผลิตอาวุธ ปีดังกล่าว เบอร์ลินเมืองหลวงที่นาซีหวังจะให้เป็นศูนย์กลางของอาณาจักรไรที่ 3 อันรุ่งโรจน์กลับถูกสั่นสะเทือนสะพรึงขวัญไปด้วยข่าวลือที่แพร่หลายไปในหมู่หญิงสาวที่ต้องนั่งรถไฟกลับบ้านตอนดึกๆ ถ้อยความที่กระซิบบอกต่อกันอย่างเบาบางแต่หนักแน่นคือมีฆาตกรไล่ฆ่าพวกเธออยู่ในเมืองแห่งนี้ ทุกคนต่างกลัวต่างหวาดผวา ปากต่อปากนำไปสู่เสียงลือเสียงเล่าอ้าง แต่สื่อไม่สามารถนำเสนอข่าวได้ เพราะไม่มีเสรีภาพให้นำเสนอ นอกจากต้องขออนุญาตจากนาซี ซึ่งพวกมันก็ไม่ต้องการให้ทหารเสียสมาธิจากการทำศึก แล้วมาห่วงใยมิตรสหายครอบครัวแนวหลังว่า ในบ้านเกิดเมืองเบอร์ลินอันสวยงามนั้น มีนักฆ่าสุดหฤโหดไล่ทำร้ายคน โดยเฉพาะผู้หญิงอยู่ นั่นจึงนำไปสู่การปิดข่าว ด้านตำรวจก็เงียบกริบ พวกเขาเอาเวลาทั้งหมดไปรับใช้นาซี โดยการไล่ล่าจับกลุ่มผู้เห็นต่างทางการเมือง ประเทศนี้อาชญากรทางความคิด อันตรายกว่าฆาตกรสุดโหด หน่วยงานทางสังคมทุกอย่างเป็นอัมพาต ไม่มีใครคิดจัดการปัญหานี้ ผู้คนต้องมาเตือนให้ระวังตัวกันเอง พ่อค้าเนื้อคนหนึ่งรับรู้เรื่องราวข่าวลือนี้อย่างสะพรึง เขาเขียนข้อความเตือนให้ระวังนักฆ่าคนนี้ลงกระดาษ แล้วแปะไว้ที่หน้าต่างห้องพัก เผื่อใครมองเห็นจะได้รับรู้เรื่องราวนี้ ฆาตกรอาจอาศัยอยู่ข้างห้องคุณก็ได้ พ่อค้าเนื้อเตือนชายคนดังกล่าวที่แต่งชุดพนักงานรถไฟ บันทึกประวัติศาสตร์ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าชายคนนี้พูดอะไรต่อหรือไม่ แต่พ่อค้าเนื้อคนนี้จะได้รับรู้ในอีก1 ปีต่อมาว่า เขากำลังคุยกับฆาตกรที่ตัวเองได้เขียนเตือนไว้ในกระดาษนั่นเอง วินเฮม ลุตเกอร์เป็นนายตำรวจมากประสบการณ์ของหน่วยปราบปรามอาชญากรร้ายแรงในเมืองเบอร์ลิน อย่างไรก็ดี หน้าที่ของหน่วยนี้คือการไล่จับคนเห็นต่างพรรคนาซี พวกเขาไม่ได้จับคนร้ายคดีอาญาโทษสูงมากนัก แต่ทำงานตามคำสั่งของรัฐบาลเผด็จการเสียมากกว่า เดิมทีลุตเกอร์ไม่นิยมนาซีเลย เขาฝักใฝ่พรรคการเมืองฝ่ายซ้าย ซึ่งถูกรัฐบาลโดยฮิตเลอร์กับพรรคพวก กล่าวหาว่าเป็นของกลุ่มคนยิว และพวกนักวิชาการ ก่อนโดนสั่งยุบพรรคไป ดังนั้นเพื่อความก้าวหน้าและเอาตัวรอดในหน้าที่การงานตำรวจ ลุตเกอร์จึงต้องสมัครเป็นสมาชิกพรรคนาซีเพื่อแสดงความภักดีต่อรัฐกับฮิตเลอร์และเพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วย ในปี 1940 ลุตเกอร์ไม่โดนกวาดล้างอุ้มฆ่ายังทำงานสืบสวนคดีต่อ ตอนนั้นเองเขาได้ข้อมูลว่ากรุงเบอร์ลินมีฆาตกรคนหนึ่งได้ทำร้ายข่มขืนผู้หญิง บางรายถูกทุบตีระหว่างนั่งรถไฟชั้นสองอย่างทารุณ แล้วโดนโยนออกจากรถไฟขณะวิ่งอยู่ บางรายถูกข่มขืนคุกคามทางเพศ ทางตำรวจท้องที่คิดว่าหญิงสาวเมาแล้วแต่งเรื่อง ไม่งั้นก็โดนสามีซ้อม แล้วโกหกเจ้าหน้าที่ จึงไม่ได้สืบคดีต่อ คาดกันว่ามีเหยื่อถูกกระทำแบบนั้นหลายสิบรายด้วยกัน แต่ตัวเลขไม่แน่ชัด โดยระหว่างนั้นก็มีหญิงสาวถูกฆ่าอยู่ตามรางรถไฟหลายคนด้วยกัน ทีแรกพรรคนาซีสั่งย้ำห้ามนำเสนอข่าวนี้ และเชื่อว่าคนร้ายในคดีนี้คือพวกยิวหรือไม่ก็แรงงานต่างด้าว ซึ่งเป็นกลุ่มที่รัฐบาลเผด็จการของฮิตเลอร์เกลียดชังมากๆ จึงใส่ร้ายไปโดยไม่มีหลักฐาน เพราะพวกเขาเชื่อว่าคนเยอรมันอารยันผู้ยิ่งใหญ่ไม่น่าจะมาก่อเหตุโสมมแบบนี้ได้ แม้รัฐบาลจะสั่งปิดข่าว แต่เมื่อมีเหยื่อผู้หญิงถูกก่อเหตุมากขึ้น รัฐบาลก็ไม่อาจนิ่งเฉยได้ พวกเขาต้องการให้สังคมสงบราบคาบ เพื่อให้การทำสงครามรุกรานเป็นไปได้ด้วยดี ช่วงเวลานั้นฮิตเลอร์และพลพรรคกำลังวางแผนการสำคัญในการบุกสหภาพโซเวียต จึงต้องเร่งดำเนินการเกณฑ์ไพร่พลเตรียมพร้อมให้ดีเยี่ยม นี่เองจึงมีคำสั่งให้หน่วยปราบปรามอาชญากรร้ายแรงเร่งจับกุมคนร้ายรายนี้ให้ได้ ถ้าเจอก็รวบมาได้เลย โดยไม่ต้องมีการขอหมายศาลใช้อาญาเถื่อนจัดการได้โดยพลัน และนั่นทำให้รุดเกอร์ต้องเข้ามาสืบคดีนี้ ทีแรกเขาสั่งการให้ตำรวจท้องที่รายงานคดีที่พบตามรางรถไฟมาทั้งหมด แล้วใช้ทีมงานนั่งแยกแยะว่าคดีไหนคือฝีมือนักฆ่ารายนี้ ถึงจุดนี้นายตำรวจฝีมือดีเชื่อว่าคนร้ายอาจจะเป็นพนักงานรถไฟ ซึ่งในกรุงเบอร์ลินมีจำนวนกว่า 5,000 คน ทางการเริ่มต้นด้วยการไล่สอบปากคำทั้งหมด เพื่อตัดคนไม่เกี่ยวข้องออกไป อีกทางหนึ่ง พวกเขาไล่ดูคดีที่เกิดขึ้นรอบรางรถไฟในเมืองหลวงทั้งหมด จนแยกแยะออกมาได้ว่า นักฆ่าคนนี้จะใช้อาวุธเป็นสายเคเบิลฟาดเหยื่อผู้หญิงอย่างรุนแรง ก่อนจะลงมือข่มขืนแล้วฆ่า โดยการโยนลงจากรถ แม้จะแยกแยะได้ แต่ก็ไม่อาจจับกุมคนร้ายได้ทันที แม้จะตั้งรางวัลนำจับ แต่ก็ไม่มีเบาะแสเป็นประโยชน์เข้ามาเลย แม้ตำรวจจะส่งสายสืบ แฝงตัวในขบวนรถไฟ เพื่อคุ้มครองหญิงสาวที่ส่วนใหญ่จะเลิกกะจากโรงงานผลิตอาวุธกลับบ้าน แต่ก็ไม่อาจจับนักฆ่าคนนี้ได้ มิหนำซ้ำยังมีเหยื่อถูกทำร้ายและฆ่าอย่างต่อเนื่อง ลุตเกอร์เริ่มปักหมุดจุดที่พบเหยื่อและพบศพ ระหว่างนั้นเขาปล่อยข่าวในหมู่พนักงานรถไฟว่าการสอบปากคำเสร็จสิ้นแล้วและไม่พบว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยซึ่งความจริงตำรวจยังคงไล่สอบปากคำตรวจประวัติอยู่ แต่ที่ต้องปล่อยข่าวเท็จเพราะในช่วงที่กำลังสอบปากคำพนักงานรถไฟนั้นฆาตกรรายนี้อยู่ๆก็หยุดฆ่าไปเสียดื้อๆคาดว่าน่าจะกลัวโดนจับได้ ทางการจึงเชื่อว่าหากปล่อยข่าวลวงไปแบบนี้ฆาตกรน่าจะกลับมาก่อเหตุและถูกจับในที่สุด อย่างไรก็ดีตำรวจไม่อาจจับใครได้และมีหญิงสาวถูกฆ่ามากขึ้น ลุตเกอร์ยอมรับว่าการตัดสินใจครั้งนี้ทำให้เขามือเปื้อนเลือดไปด้วย จากวันเป็นอาทิตย์จากเดือนสู่อีกเดือนล่วงเลยเป็นปีคราวนี้สื่อหนังสือพิมพ์เริ่มนำเสนอข่าวเพื่อกดดันตำรวจโดยการขออนุญาตจากนาซี พวกเขาเรียกการฆาตกรคนนี้ว่านักฆ่าแห่งเอสบานอันเป็นชื่อแนวรถไฟกรุงเบอร์ลินสายหนึ่งที่พบศพผู้หญิงโดนฆาตกรรม แรงกดดันถาโถมตำรวจทำงานกันอย่างหนักลุตเกอร์ตรวจสอบหลักฐานทุกอย่างมันยากเย็นยิ่งนัก แต่ในที่สุดความพยายามก็ทำให้เห็นเค้าลางที่น่าสนใจ พอภาครัฐระดมกำลังสืบสวนคดีนี้โดยไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่น นั่นทำให้การสอบสวนพนักงานรถไฟเริ่มมีความคืบหน้ามากขึ้นเมื่อลุตเกอร์สอบปากคำพยานคนหนึ่งด้วยคำถามที่ว่า เพื่อนร่วมงานคุณคนไหนมีพฤติกรรมน่าสงสัยว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้บ้างไหม ทางพยานคนนี้ได้ตอบว่ามี ในที่สุดทุกอย่างก็มีความคืบหน้าจากการสอบปากคำพบว่าช่วงก่อนพบศพหญิงสาวมีพนักงานรถไฟคนหนึ่งปีนรั้วกั้นรางรถไฟออกไปหลายชั่วโมงก่อนจะปีนกลับข้ามมา จากนั้นก็มีคนพบศพที่ถูกฆ่าโดยนักฆ่าแห่งเอสบาน ลุตเกอร์ไม่รอช้าเขาขอประวัติพนักงานคนนี้แล้วไล่ดูหลักฐานทุกอย่าง ตำรวจพบว่าชายคนนี้จะทำงานในช่วงที่พบศพเป็นประจำ เมื่อมีหลักฐานชัดขนาดนี้พวกเขาทำการสอดแนมและหากเป็นโรคอารยะคงต้องมีการขออำนาจศาลออกหมายค้นหรือหมายจับ แต่นี่คือยุคนาซีเผด็จการครองเมือง ดังนั้นในวันที่ 12 กรกฎาคมปี 1941 ตำรวจจึงไปรวบตัวอุ้มชายคนนี้มาสอบปากคำทันที แม้ทีแรกเขาจะอ้างว่าเขาไปหาชู้ไปหาเมียบ้างแต่เมื่อสอบปากคำกันอย่างยาวนานและตำรวจพบคราบเลือดในเสื้อผ้าของชายคนนี้ มันมีลักษณะเหมือนเจ้าของเลือดโดนทำร้ายร่างกาย นอกจากนี้เหยื่อที่รอดชีวิตก็ชี้ถูกตัวว่าชายคนนี้คือบุคคลที่ทำร้ายพวกเธอนั่นเอง เมื่อหลักฐานชัดขนาดนี้ในที่สุดชายคนนี้ก็รับสารภาพว่าเขาเป็นนักฆ่าแห่งเอสบานเอง ชื่อจริงของชายคนนี้คือพอล โอกอซอฟพนักงานรถไฟแห่งเบอร์ลิน และสมาชิกพรรคนาซีลำดับที่ 8,015,159 โอกอซอฟเกิดเมื่อปี 1912 โดยไม่รู้ว่าพ่อแท้ๆคือใคร เขาถูกส่งอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์และไม่ได้เรียนหนังสือ โตมาก็ทำงานในโรงงานเหล็กแล้วไปทำงานเป็นพนักงานรถไฟ โดยในปี 1931 หรือราว 2 ปีก่อนฮิตเลอร์จะขึ้นครองอำนาจ โอโกซอฟก็สมัครเป็นสมาชิกพรรคนาซี โดยอยู่ในหน่วยพายุ หรือกลุ่มชุดน้ำตาล ที่เป็นกองกำลังช่วยฮิตเลอร์ ขึ้นสู่จุดสูงสุดแห่งอำนาจ ก่อนจะโดนยุบไป ทางโอโกซอฟโชคดีไม่โดนกวาดล้างในพรรคแล้วไปทำงานเป็นพนักงานรถไฟกะดึก วิธีการฆ่าของเขาคือจะไปพูดคุยกับเหยื่อหญิงสาวที่ขึ้นรถไฟคนเดียว โดยเขาจะเสนอให้ไปนั่งชั้น 2 แทนชั้น 3 โดยที่นั่งจะดีกว่าแต่ปลอดคน โอโกซอฟจะไปนั่งคุยสนทนาในความมืด เพราะตอนนั้นเบอร์ลินต้องพรางไฟ เพื่อระวังการทิ้งระเบิดจากชาติสัมพันธมิตร ด้วยความที่ใส่เครื่องแบบพนักงานรถไฟทำให้สาวๆหลงเชื่อ พอสบโอกาส เขาจะเอาสายเคเบิลฟาดจนเหยื่อสลบ แล้วจึงลงมือข่มขืน จากนั้นก็ยกระดับเป็นการฆ่าบีบคอ แล้วโยนลงรถไฟ เหยื่อบางคนรอด คาดกันว่าโอโกซอฟน่าจะสังหารเหยื่อไป 8 รายด้วยกัน และพยายามฆ่าอีก 6 คดี โดยเขาน่าจะข่มขืนทำร้ายผู้หญิงกว่า 30 คน ผลงานนี้ทำให้เขากลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องสุดโหดของยุคนาซีครองเมือง ตอนโดนจับกุม ตำรวจก็กลัวโอโกซอฟ เพราะเขาเป็นสมาชิกพรรคนาซี ซึ่งหากไปจับมั่วซั่วก็อาจมีภัยถึงตัวได้ อย่างไรก็ดี เมื่อรัฐบาลเผด็จการฮิตเลอร์รู้ข่าว จึงสั่งให้หนังสือพิมพ์นำเสนอข่าวว่า จับนักฆ่าเอสบานได้แล้ว พร้อมสั่งขับโอโกซอฟออกจากสมาชิกพรรคนาซี แต่ไม่บอกในข่าว ไม่ป่าวประกาศ กลับทำกันเงียบๆแทน ชายสุดโหดรายนี้มีครอบครัวมีลูก แต่แฝงความสะพรึงภายใน โดยเขาบอกตำรวจว่าตัวเองติดเหล้าและแค้นหมอยิวที่รักษาโรคหนองในเขาไม่ดี จนกามตายด้าน เลยต้องออกโรงไล่ฆ่าคนแบบนี้ เหยื่อของเขาจำนวนหนึ่งเป็นผู้หญิงท้อง บางคนเป็นหญิงวัยกลางคน บางรายเป็นแค่วัยรุ่นผู้หญิง แต่ทุกคนออกมาทำงานหาเลี้ยงชีพในโรงงาน เพราะมันคือยุคลำเค็ญแห่งสงคราม พวกเธอเป็นที่รักของทหารเยอรมันที่ไปรบต่างแดน แต่กลับจบชีวิตลงอย่างน่าสลดแบบนี้ เมื่อจับกุมได้ในวันที่ 22 กรกฎาคมปี 1941 เขาก็ถูกนำตัวขึ้นศาลพิเศษที่นาซีตั้งขึ้น แล้วมีคำพิพากษาสั่งประหารชีวิตโอโกซอฟทันที จากนั้น 6 โมงเช้าของวันที่ 23 กรกฎาคม โอโกซอฟถูกบั่นหัวด้วยกิโยติน โดยทางรัฐบาลเผด็จการได้ส่งค่าบำรุงดูแลเครื่องประหารนี้ให้ครอบครัวของโอโกซอฟจ่ายค่าชดเชยด้วย แม้จะปิดฉากฆาตกรสุดโหดไปได้ แต่ฝันร้ายของชาวเบอร์ลินก็ไม่ได้จบลงเพียงแค่นี้ เพราะหลังจากนั้นลมแห่งสงครามตีกลับ จากชัยชนะของเยอรมัน มันกลายเป็นความพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่อง ระเบิดถล่มลงเมือง ผู้คนตายจาก จนในที่สุดเมื่อสงครามโลกสิ้นสุด นาซีล่มสลาย คนเบอร์ลินจำนวนมากก็สูญสิ้นชีวิต ให้กับความบ้าคลั่งของเหล่าเผด็จการพวกนี้ ไปแบบไม่มีวันกลับ อย่างน่าเศร้าสร้อยอย่างมาก หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุด ลุดเกอร์ก็โดนจับข้อหาเป็นนาซี เพราะหลักฐานการสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรค แต่ทางชาติสัมพันธมิตรดูแลเขาไว้ เพราะเป็นตำรวจมีผลงาน จับกลุ่มพวกค้าของเถื่อน ส่งกาแฟเข้าไปในเยอรมันตะวันออก นั่นทำให้ CIA จ้างเขาทำงานเพื่อแลกกับความลับนั่นเอง ด้านเรื่องราวของโอโกซอฟนั้นถูกบดบังด้วยความโหดร้ายกว่าของนาซี ทั้งการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนยิวนับล้าน การก่อสงคราม จนมีคนบาดเจ็บล้มตายเกือบทั้งโลก จนโดนประณามด่าเกลียดชังสาปแช่งไปชั่วกาลประวัติศาสตร์ ส่วนนักฆ่ารายนี้แม้จะมีคนพยายามศึกษาข้อมูล แต่สังคมก็ตระหนักรับรู้เรื่องราวของเขาน้อยมาก เรียกได้ว่าลืมไปแล้วว่า ชายคนนี้เคยก่อความหวาดผวาให้กับเยอรมันขนาดไหน และที่เขาลอยนวลมาได้ ก็เพราะส่วนหนึ่งเป็นสมาชิกพรรคนาซีทำให้มีอภิสิทธิ์ กว่าตำรวจจะหาตัวพบ ก็กินเวลาอยู่นานทีเดียว ทางนักข่าวเยอรมันคนหนึ่งได้สรุปเรื่องราวของโอโกซอฟไว้สั้นๆ แต่น่าสนใจไว้ว่า ชายคนนี้ไม่คู่ควรกับการรำลึกถึง หรือน่าจดจำเลยแม้แต่น้อย ที่อยู่ของเขาในหน้าประวัติศาสตร์ของโลก ทั้งจากอดีตปัจจุบันและอนาคตก็คือ ซอกหลืบเงามืด ซึ่งเขาเลือกเหยื่อไปฆ่านั่นแหละ คือสถานที่ที่เหมาะสมกับเขาสุดแล้ว ฝากกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ